ครับสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ครูตั้มจักรพงศ์กล่อมฤทธิ์นะครับจะมานำเสนอเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในด้านสามหลักการนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ครับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ สามหลักการที่เราจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับมีอะไรบ้างเราก็จะสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เป็นสองเงื่อนไขเกี่ยวกับการซักผ้านะครับว่าวันนี้เราจะนำสามหลักการเนี้ยมาใช้เกี่ยวกับการซักผ้าเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังเลยครับ หลักการที่หนึ่งคือหลักการพอประมาณนะครับ เราก็ต้องพอประมาณเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเตรียมเสื้อผ้าในปริมาณที่จะใช้ที่จะซักให้เหมาะกับอุปกรณ์ที่จะใช้ซักผ้าเช่นกะละมังเหมาะสมกับเสื้อผ้าที่จะซักไหมเครื่องซักผ้าเหมาะสมกับเสื้อผ้าที่จะซักไหมมีเสื้อสามตัวจะซักเครื่องซักผ้าเปลืองไฟไหมครับเปลืองไฟเพราะนั้นต้องใช้กะละมังครับเออประหยัดไฟด้วยนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำด้วยใช่ไหมอ่ะสองเตรียมอัตราส่วนของผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มให้เหมาะสมกับจำนวนผ้านะครับผ้าน้อยก็ใช้น้อยผ้าเยอะก็ใช้เยอะนะครับนักเรียน ใช้น้ำและอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับจำนวนผ้าที่ซักเหมือนกันนะครับ น้ำอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับจำนวนผ้าที่เราซักนะนักเรียนนะครับ เลือกเวลาซักผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศด้วยอันนี้ก็ต้องดูสภาพอากาศเป็นหลักนะครับว่าฝนฟ้ามาเราก็ไม่ต้องซักผ้าซักผ้าก็ตากไปก็ไม่แห้งผ้าก็จะชื้นนะครับอ่ะเรามาดูหลักการที่สองเลยครับ หลักการมีเหตุผล อ่ามีเหตุผลทำไมต้องซักผ้าครับก็เนื่องจากเสื้อผ้าที่เราใช้เนี่ยเรามีจำนวนจำกัดใช่ไหมนักเรียนชุดนักเรียนเรามีกี่ชุดเต็มที่ก็มีแค่สองชุดนะครับแล้วก็ต้องซักนะครับซักเพื่อที่จะใส่ในสัปดาห์หน้านะครับและอีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่ซักก็คือเพื่อทำความสะอาดให้เสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยมันสกปรกใช่ไหมเราก็ต้องไปซักออกให้มันสะอาดขึ้นนะครับอ่ามาดูหลักการที่สามนะครับมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ภูมิคุ้มกันคือต้องมีการวางแผนนะครับนักเรียนการวางแผนเกี่ยวกับอะไรเตรียมอุปกรณ์ในการซักผ้าวันนี้เราจะซักผ้าเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างมีกะละมังมีเครื่องซักผ้ามีผงซักฟอกมีน้ำยาปรับผ้านุ่มมีไม้แขวนไม้หนีบมีราวตากผ้าอันนี้ต้องเตรียมพอเตรียมแล้วอันที่สองคืออะไรต้องตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนใช้ในการซักด้วยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราเตรียมเนี่ยพอเราเตรียมแล้วต้องตรวจสอบว่ามันปลอดภัยไหมมันพร้อมใช้งานไหมและสุดท้ายเราก็ต้องแยกสีของผ้าออกจากกันอย่างเช่นผ้าขาวกับผ้าสีเราก็ต้องแยกซักนะครับไม่อย่างนั้นเราซักปนกันผ้าขาวกับผ้าสีสีมันก็จะตกปนผ้าสีขาวก็อาจจะเสียหายได้นะครับอันนี้คือ หลักการสามหลักการเกี่ยวกับการซักผ้าที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับคลิปนี้ก็น่าจะให้ความรู้กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะลงสู่สี่มิติกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ